一起学猫叫，一起喵喵喵喵。
อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มบิ๊กฟุต ไทยแลนด์นะฮะ มาต่ออีก พี อี พี หนึ่งนะฮะ อี พี นี้จะพามาดู อีกมุมนะ มุมนี้ฮะจะได้เห็น สองคันเลยครับ นี่ฮะ พี ซี สองร้อยโคมัสุ เอ็ม โอ นะฮะ เอ็ม ศูนย์ กับสิบล้อดำสวยๆนะครับ วันนี้ มีอีกตัวฮะ นี่ฮะ นี่ น่าจะเป็นรถแทรกเตอร์นะฮะรุ่นเล็กฮะนี่นะฮะเพิ่งมาลงเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะ นี่ครับ รอการปรับพื้นที่นะ เดี๋ยวพาไปชม อีกสักครู่ครับ เขายังไม่ทำงานเดี๋ยวทำงานก่อนเดี๋ยวผมพาไปชมนะเดี๋ยวมาชมด้านหน้าของ ฝั่งนี้กันก่อนฮะ นี่ จะไปทำงานคู่เลยครับ งานคู่เลย กับโคมัสุ พี ซี สองร้อยครับ เอ็ม โอ ศูนย์ สวยๆนะฮะ เนี่ย นี่ ต่อลูกดำนะฮะ ไปต่อลูกดำเสร็จ งานเรื่อยๆนะครับ พามาดูไอ้ตัวเล็กครับ เนี่ยกำลังเกียร์ปรับพื้นที่นะ เสียงดังมากเลย นะกำลังเดิน ย่ำนะครับ ต้องปรับพื้นที่นะ